จากภูมิปัญญาคนพื้นบ้านคนโบราณเรานะครับได้นำสมุนไพรพื้นบ้านมาใช้เกี่ยวกับเรื่อง โรคผิวหนังต่างๆนะก็มีอีกสมุนไพรชนิดหนึ่งนะฮะมีชื่อว่าฟ้าทะลายโจรฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขามีมีฤทธิ์ความเป็นยาสูงมาก จากคนที่เคยนำมาใช้นะครับไม่ว่าแผนปัจจุบันที่เอามาใช้ในเรื่องของการระบาดของ โรคต่างๆรวมถึง การที่มาใช้เกี่ยวกับ เสริมภูมิคุ้มกันลักษณะเอาใบของฟ้าทะลายโจรมาทาน อีกมุมหนึ่งครับคนโบราณได้ใช้ใบฟ้าทะลายโจรมาดูแลรักษาปัญหาเกี่ยวกับเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มาทำให้ผิวหนังเรามีปัญหาเช่นพวกกลากเกลื้อนนะหรือกลิ่นตัวพวกนี้นะครับ ทั้งผมได้นำ สมุนไพรฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะครับมาสู่นวัตกรรมการอัดก้อนขึ้นรูปขึ้นมาเพื่อเป็นสบู่ ในการใช้แบบสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เราได้นำตัวสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะครับเราคัดจาก ช่วงที่เขามีตัวยาสูงสุดก็คือในช่วงที่เขาออกดอกแล้วเต็มต้นแต่ว่าดอกนั้นบานอยู่แค่ครึ่งต้น เราก็จะไปเก็บเอาใบของฟ้าทะลายโจรซึ่งอยู่ในช่วง กำลังออกดอกตรงนั้นนะครับคัดในใบที่ไม่แก่มากนักและไม่อ่อนมากนักมาสู่ขบวนการบดเป็นผงแล้วก็มาผสมกับน้ำมันมะพร้าว